ตอนนี้ซ้อกำลังแต่งหน้า
ฮะ
บ้านแฟน
ศรีนรงค์สุรินทร์เหรอคะอ๋อสวัสดีค่ะ
ป๊าด แม่แฟนก็ให้กำลังใจหัวหน้านะคะ มาให้กำลังใจซ้อด้วย
นี่แฟน FC
เออ เห็นไปลูกคนนี้โอ๊ยเขินบัดนี้
อ๋อเขิน
ทุกวันเลย
ว่าจะไปหาแม่แอนกับพ่อบอยไหม
ร้านประมาณแค่นี้นี่ก็ไม่คุยกับหนูแล้วเขิน
<laughs>
ยังไม่เสร็จเลย <laughs> เพิ่งมาถึงเหรอคะ
ฮะ
พลังก็
แรกก็
เถิน
ซ้อกำลังแต่งหน้า
ไม่ใช่โดนสอนก็ลงกับนะ ก็กรองแอกลองโย ไทยเวที
ยังไม่เสร็จเลย <laughs>
เยอะ ดูแจ็คกี้เลย
อ๋อนี่ทายน้ำพี่แจ็คก้อนก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวมาแล้วไปค่ะแม่
มามาฉันมา
ตอนนี้เอง
มาพี่อาลูกแม่มาอ๋อนี่บอกที่แม่นี่โทรหาหนูนี่บอก
จ้า
อ๋อค่ะ สวัสดีค่ะซ้อ
ค่ะ ว่าไงคะ
แซ่บบ่ยังเชื่อ ให้ยิ้ม แซ่บอยู่บ่
เอามันก็หิวข้าวมันก็อร่อยแล้วเนาะ หิว
ฮะ ตั้งฮับกันไปกินเอ็มเคซื่อๆนี่บอก
ไม่ใช่ หนูไปแบงก์มาวันนี้น่ะ
อิหยังซั่น อ๋อไปอันนั่นเปิดบัญชีคู่เงินฝากคู่
ไม่ หนูไปฝากเงิน
เอา เอาให้น้องเป็นฮักอ้ายอาสาเป็นแฮง
ไม่ให้ถ่ายค่ะ
เอา เก็บลิขสิทธิ์ไหมนี่ มันทายเอากันแล้วพี่น้อง มันทายเอากันแล้วมันแกล้งกันแล้ว
มันกล้องมันหลายตัวแล้วค่ะ วันนี้รับเกินพิกัดแล้วค่ะเจ๊โอ้ไม่แล้ว
โอ้โอ้เออนั่นเออ กล้องหน้าเลยบัดเนี่ย
<laughs> โอ้ยหน้าพี่เต็มกล้องเลย
อ๋อ
พี่แจ็คบ่
บ่หน้าหัวหน้า
มันจังบ่อืดบ่
อ้าโอ้ยบ่หอม ได้หอมแท้ละมื้อนี้ อ๋อ
ว่าไป
มันบอดข้างรักเนาะพี่น้องเนาะเจ้าว่าข้อยบ่ เพิ่นมาถ่ายเอากันล่ะ
นี่
มาถ่าย
ถ่ายแจ้งนี่จะมาเอิ้นหม่องหอม
ร้านแง่พร้อมเด้
อันนี้ไลฟ์สดเหรอคะ
ใช่
เอาคือบ่ถามต่อ
เดี๋ยวให้ถามแหน่
อ๋อเริ่มละอะไร
นี่
อะไร
ตั้งใจไปฮับเพิ่นไปกิน MK โดยเฉพาะบ่มึง
เอากะแมนกะไปกินข้าวเอาเพิ่นมาซอยงานวงเฮาเด้
เออ เออ โอ้ติก็เลยสัญญาเอ้าเพิ่นคือว่าอยากกินชาบูชาหยัง
เออ กะ MK กับชาบูบ่ล่ะ
บ่
มันอันเดียวกันแต่มันชื่อ
บ่มันก็
MK เฉย
โอ้มันก็ต้มคือกันจั่งซี้บ่เดี๋ยวบัดนี้อั่นบัญชีเงินฝากนี่ไปฝากบัญชีคู่เงินคู่ฝากคู่บ่หรือจั่งใด
เอาเงินไผเงินมัน
อ้าวเอาก็เลยไปเปิดนำกันซั้น
เอาไม่อ้ายก็เอาของอ้ายไปฝากของอ้ายต่างหาก
อ๋ออ๋อคือสิไปฝากพร้อมกันแท้บ่แม่นไปฝากแบบว่าอั่น บัญชีนี้นายพู่กันกับนิชนันฝากคู่กันถ้าเบิกก็ต้องเบิกพร้อมกันต้องรับทราบหยังบ่แม่นบ่เออๆ <laughs> ไปแล้ว เอาจั่งซั้นล่ะพี่น้องก่อนขึ้นเวทีนะคะ
บ่าย 3จ้ะ
จ้า นี่
ใช่
ซ้อเลาก็แต่งหน้าอยู่
ได้ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
อ้าว